สวัสดีค่ะฉันนักข่าวสายข่าวด่วนที่พร้อมรายงานทุกเหตุการณ์แบบเร็วแรงและแม่นยำทุกวินาทีมีค่าฉันอยู่ตรงนี้เพื่อส่งต่อข้อมูลสดใหม่ให้คุณรู้ก่อนใครแบบไม่ตอแหลยืดเยื้อเริ่มเลยดราม่าวันเกิดที่ร้านอาหาร สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปรางขึ้นแสดงที่ร้านในปทุมธานีแต่มีคนโพสต์ว่าถึงแม้แฟนคลับจองโต๊ะราคา ห้าพันแปดร้อย บาทเพื่อฉลองวันเกิดกลับไม่มีการร้องเพลง HBD และปรางเดินลงเวทีเฉยๆ ปรางออกมาชี้แจงใน เฟซบุ๊ก ว่าเธอและทีมงานไม่ทราบเรื่องล่วงหน้าไม่มีผู้ประสานงานแถมกระดาษขอให้ร้องเพลงถูกส่งมาใกล้จบโชว์จึงปฏิบัติตามไม่ได้ทันและขอโทษแฟนเพลงกับเจ้าของวันเกิดด้วยมีคนคาดว่าเจ้าของร้านใช้ถ้อยคำไม่เหมาะสมต่อทีมงานของปรางคอมเมนต์จากเพื่อนร่วมวงการก้องห้วยไร่เพื่อนศิลปินชี้แจงว่าถ้าเป็นงานคอนเสิร์ตพี่ก็ไม่ร้องเสียเวลาคนอื่นแต่ถ้าเป็นงานวันเกิดที่เขาจ้างโดยเฉพาะพี่ร้องให้เขาแปดสิบรอบภรรยาของก้องเบลคณิษฐาก็กล่าวเสริมว่าทัศนคติคนที่มาวีนน่าจะไม่ดีสรุปภาพรวมเหตุการณ์เกิดเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ร้านอาหารในปทุมธานีปรางไม่ร้องเพลงวันเกียรติให้ลูกค้าตามที่ถูกกล่าวหาเธอชี้แจงว่าไม่ได้ยินเรื่องล่วงหน้าและได้รับข้อมูลช้าจนโชว์จบมีศิลปินเพื่อนร่วมวงการออกมาปกป้องและแฟนๆเข้าใจสถานการณ์ส่วนใหญ่ปรางปรางทิพย์ได้ออกมาชี้แจงและแก้ข่าวอย่างชัดเจนผ่าน เฟซบุ๊ก ของเธอหลังมีดราม่าว่าไม่ร้องเพลงวันเกิดให้ลูกค้าทั้งที่มีการจองโต๊ะราคาแพงไว้ โดยสรุปสาระสำคัญของคำชี้แจงมีดังนี้คำชี้แจงจากปรางปรางทิพย์หนึ่งไม่ทราบล่วงหน้าเรื่องร้องเพลงวันเกิดปรางบอกว่าไม่มีใครแจ้งเรื่องวันเกิดมาก่อนการร้องเพลงวันเกิดควรต้องมีการแจ้งล่วงหน้าและจัดคิวไว้เนื่องจากมีเวลาโชว์จำกัดและต้องให้เกียรติลูกค้าคนอื่นด้วย สอง ได้รับกระดาษแจ้งตอนใกล้จบโชว์กระดาษที่แจ้งให้ร้องเพลง HBD ถูกส่งมาตอนเกือบจบโชว์ด้วยเหตุนี้เธอจึงไม่สามารถเปลี่ยนแผนหรือหยุดโชว์กลางทางได้สามขอโทษลูกค้าและแฟนเพลงเธอแสดงความเสียใจและขอโทษหากทำให้เจ้าของวันเกิดรู้สึกผิดหวังยืนยันว่าเธอและทีมงานไม่เคยตั้งใจละเลยหรือมองข้ามความรู้สึกของแฟนเพลงสี่ ยืนยันความเป็นมืออาชีพปรางเน้นว่าเธอทำงานอย่างมืออาชีพเคารพเวลาของทุกฝ่ายและอยากให้ทุกคนมีความสุขในการชมโชว์โพสต์ต้นฉบับของปรางบางส่วนปรางไม่ได้มีเจตนาไม่ใส่ใจหรือไม่ให้ความสำคัญกับใครเลยค่ะถ้ามีการแจ้งประสานที่ชัดเจนกว่านี้จะไม่มีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นแน่นอนค่ะ